สวัสดีค่ะกลับมาพบกับช่องจูนี่จอมแก่น ดอนอย่างที่ทุกคนเห็นนะคะคลิปวันนี้ก็จะมาแปลกกว่าปกตินะคะ ทั้งสีแสงไฟแล้วก็ในห้องจูด้วยนะคะ ที่ทุกคนเห็นข้างหลังนั่นก็คือเสื้อจูเอง <laughs> ก็ตามหัวข้อคลิปเลยนะคะผมจูก็จะมาเปิดตู้เสื้อผ้าของตัวเองนะคะ คือจะมาโชว์เสื้อของตัวเองนะครับผมว่าจูปกติแล้วแต่งเสื้อแนวสไตล์ไหนแบบไหนนะคะก่อนอื่นเลยนะคะ ผมก็มาแนะนำสไตล์การแต่งตัวของจูในวันนี้ก่อนเลย วันนี้ก็มีความเป็นแบบลูกเสือนะคะวันนี้จูก็จะแต่งตัวแนวประมาณนี้ค่ะ ก็คือมีความเป็นแบบลูกเสือนะคะ ไปเข้าค่ายลูกเสือค่ะ วันนี้จูก็ได้แต่งตัวเป็นเสื้อเชิ้ตสีเขียวอ่อนนะคะ เป็นแบบแขนสั้น แล้วก็ใส่มันเข้ากับกางเกง3ส่วนนะคะ ที่แบบมีกระเป๋าเยอะๆ แบบคูลๆแล้วก็ติดกับสร้อยนี่นะคะ แล้วนี่ก็เป็นเนคไทนะคะ เนคไทสีดำที่มาพร้อมกับเสื้อค่ะ แล้วจูก็ใส่กับถุงเท้าที่เป็นแบบนี้นะคะ ถุงเท้าแบบยาวๆนะคะ ก็จะเป็นการแต่งตัวของจูในวันนี้ค่ะ โอเคครับ ก็วันนี้จูก็แต่งตัวเป็นแนวนี้นะคะแล้วก็มาดูกันนะคะ เสื้อข้างหลังของจูนะคะ จะเป็นแนวแบบไหนกัน คือจริงๆเราชุดของจูนะคะ จูจะแบ่งออกมาเป็นทั้งหมด 3 แนวค่ะ แนวแรกนะคะคือเป็นแนวแบบ street นะคะ ออกแนวฮิปฮอปเล็กน้อยนะคะ แนวที่ 2 จะออกแนวแบบ dark dark แบบว่า cool ๆเท่ๆหน่อยนะคะ ส่วนแนวที่ 3 ค่ะก็คือแนวมูมิงนะคะ แบบน่ารักคิคุอาโนเนะนะคะ ที่คุณเห็นตรงนี้นะคะ มันเป็นแค่ส่วนหนึ่งของเสื้อทั้งหมดจูนะคะ คือปกติจูก็เป็นคนที่ชอบสั่งซื้อเสื้ออยู่แล้วนะคะ แล้วจูก็ชอบสั่งจากพวกแหล่งช้อปปิ้งออนไลน์นะคะ ล่าสุดนี้นะคะ จูสั่งเสื้อไปทั้งหมด 50 ตัวนะคะ ในรอบเดียวค่ะ แล้วก็พอมานะคะ มันก็มาตึมมากแล้วจูก็นั่งแกะทีละชิ้นทีละชิ้นนะคะ แล้วก็ลุ้นไปนะคะอุ้ยตัวนี้เป็นเสื้อตัวไหนนะจูก็จำไม่ได้นะคะ จูสั่งอะไรไปบ้าง คือจูยังมีเสื้อไว้อยู่อีกห้องหนึ่งนะคะ ก็คือห้องนั้นก็จะแบบมีตู้เก็บเสื้ออะไรประมาณนี้ นี่ก็จะแบบแขวนเอาไว้นะคะ แบบประดับห้องอะทุกคน ก็ในส่วนตรงนี้นะคะ ผมส่วนมากจะเป็นเสื้อที่เป็นแบบเสื้อเชิ้ตนะคะ เนี่ยทุกคนเห็นไหมจูซื้อเสื้อเชิ้ตเยอะมาก นี่คือเสื้อเชิ้ตสีขาวนะคะ เขามีดีไซน์แบบว่ามีเชือกรองเท้านะคะ มาห้อยอยู่ตรงหลังค่ะ แล้วก็ยังมีอีกนะคะ เสื้อเชิ้ตสีขาว นี่ เสื้อเชิ้ตสีขาวอีกแบบหนึ่งนะคะ ก็ ถ้ามองอย่างเงี้ยมันก็หน้าตาคล้ายกันใช่ป่ะล่ะจูก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ว่าตอนที่กดสั่งนี้จูคิดอะไรอยู่นะคะ คือระหว่างมีเชือกกับไม่มีเชือกนะคะ อันนี้จะเป็นเสื้อเชิ้ตแบบว่าขาวดำนะคะ แล้วก็เป็นแบบแขนสั้นค่ะ จูก็ยังมีอีกนะคะ ผมจูมีเป็นสีดำค่ะจูมีอยู่ประมาณ 2 ตัวมั้งนี่ตัวหนึ่งนะคะ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งอยู่ที่ อีกห้องหนึ่งนะคะ และยังไม่พอค่ะทุกคน นอกจากเป็นเสื้อเชิ้ตแขนยาวแล้วใช่ไหมจูก็ยังมีเสื้อเชิ้ตที่เป็นแขนสั้นนะคะ เหมือนที่จูใส่อยู่ตอนนี้ นี่เป็นสีเทาค่ะทุกคน แล้วจูก็มีเป็นสีดำอีกนะคะ แล้วก็มีตัวสีเขียว แล้วจูก็มีอีกตัวหนึ่งเป็นตัวสีขาวนะคะทำไมจูมีความรู้สึกว่าเหมือนจูกำลังไลฟ์ขายเสื้อตัวเองอยู่เลย นอกเหนือจากนี้จูก็ยังมีเป็นเสื้อเชิ้ตลายสก๊อตนะคะ คือถ้าทุกคนคิดว่าจูมีอยู่แค่2ลายนี้นะคะ ทุกคนคิดผิดแล้วค่ะ จูยังมีอีกเป็นลายแบบว่าสก๊อตขาวดำแล้วก็มีลายสก๊อต ม่วง แล้วก็ยังมีเยอะทุกคนแค่ว่ามันไม่ได้อยู่ที่ตรงนี้นะคะ แล้วมีเป็นตัวนี้นะคะ ผมเป็นเสื้อยืดแบบว่าแขนยาวนะคะ ผมเป็นสีขาว แล้วจูก็ยังมีอีกตัวหนึ่งเป็นสีดำนะคะ ไว้ใส่ข้างในค่ะ ซึ่งจูชอบแบบพวกนี้มากเลยนะคะ มันสามารถเอามาใส่แต่งเป็นแบบ layer ได้แล้วนี่ก็เป็นเสื้อยืดนะคะ ผมเสื้อยืดที่จูชอบใส่นะคะ ใครที่ดูคลิปจูก็จะชอบเห็นว่าจูชอบใส่เสื้อยืดตัวนี้นะคะ มันเป็นเสื้อยืดแบบ oversize ค่ะ ทะดอนคนนี่ก็คือพวกแบบว่ากางเกงของจูนะคะ เพราะว่าตู้เสื้อผ้าจูมันรกเกินไปนะคะ ถ้าจูจะหยิบมาโชว์ทุกคนแต่ละชิ้นแต่ละชิ้นเนี่ยมันก็จะเยอะเกินไปนะคะ จูก็เลยหยิบมาเฉพาะบางตัวที่จูอยากจะแนะนำให้กับทุกๆคนนะคะ จูเป็นคนที่ชอบกางเกงลายสก๊อตมากๆนะคะเนี่ยอย่างตัวนี้ก็เป็นกางเกงลายสก๊อต จูก็มีอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่คล้ายๆกันเลยค่ะ เป็นลายสก๊อตสีขาวดำค่ะ แบบเดียวกันเลยแค่คนละสีนะคะ จูก็มีลายสก๊อตที่เป็นลายแบบนี้นะคะ ทรงคล้ายๆกันค่ะจะเป็นทรงแบบกางเกงแบบบานๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันก็จะยาวมากนะคะ ตอนจูใส่เนี่ยมันก็จะแบบว่าลากพื้นเล็กน้อย คือสาเหตุที่จูชอบกางเกงลายสก๊อตพวกนี้นะคะ คือมันใส่เข้ากับพวกเสื้อยืดได้ง่ายมากค่ะ คืออย่างลายสก๊อตตัวนี้นะคะ จูก็ชอบใส่กับ เสื้อยืด oversize สีดำนะคะ หรือว่ากับสีขาวก็ได้ค่ะ คือใส่แล้วมันก็ดูแบบชิลๆดีนะคะนอกเหนือจากพวกกางเกงลายสก๊อตต่างๆแล้วนะคะ จูก็จะมีเป็นกางเกงยีนครับผมแบบบานๆนะคะ ซึ่งตัวนี้ก็เอามาใส่กับพวกเสื้อยืดสีขาวนะคะ และส่วนมากเนี่ยถ้าจูใส่กับกางเกงยีนตัวนี้นะคะ จูก็จะใส่เสื้อคลุมข้างนอกนะคะ ก็คือเหมือนเป็นเสื้อเชิ้ตลายสก๊อตข้างนอกนะคะ ก็มีอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่จูแบบว่าชอบมากๆค่ะ ก็คือตัวนี้ค่ะ เหมือนเป็นกางเกงสูทหรือเปล่าอ่ะ จูก็ไม่รู้นะคะ ว่าคนเรียกมันว่าเป็นกางเกงอะไรนะคะ จูชอบมากนะคะ เพราะว่าใส่แล้วมันทำให้จูดูตัวสูงมาก ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็เอามาใส่กับพวกเสื้อเชิ้ตต่างๆ ที่จูซื้อมานะคะ เดี๋ยวจูจะลองใส่กางเกงตัวนี้ให้ทุกคนดูนะคะ ว่ามันดีเยี่ยมแค่ไหนนะคะ ว่าทำไมจูถึงได้ชอบกางเกงแบบนี้ นี่จูก็เปลี่ยนมาแล้วนะคะ ผมกับกางเกงที่จูบอกว่าจูชอบมันนะคะ มันคือกางเกงสีดำที่จูเพิ่งสอยมาเองค่ะ ใส่กับเสื้อสูทได้นะคะ ตัวนี้ถ้าใครมีแบบว่าเสื้อสูทสีดำนะคะ แต่ว่าจูแนะนำเป็นเสื้อสูทสีดำที่แบบ oversize นะคะ จูก็ใส่กับตัวห้อยที่เป็นสร้อยด้วยนะคะ เพราะว่ามันจะได้ match กับสร้อยที่จูใส่อยู่ตรงนี้ จูก็ใส่กับตัวนี้ค่ะ เสื้อยืดแขนยาวสีขาวนะคะ มันก็จะดูเท่ๆแบบเกาหลีอะทุกคน แล้วก็มีอีก item หนึ่งนะคะ ผมที่จูเพิ่งสอยมาก็คือตัวนี้ค่ะ เป็นเสื้อ กักนะคะสีดำเอาไว้ใส่กับเสื้อยืดแบบนี้ได้หรือว่าใส่กับเสื้อเชิ้ตสีขาวได้นะคะแล้วมันจะดู cool สุดๆไปเลย ตอนจูก็ไปเปลี่ยนเป็นกางเกง ลายสก๊อตนะคะคือจะใส่กับไอตัวสีดำข้างนอกนี้มันก็จะดูเท่อีกแบบนึงนะคะนี่ถ้าไม่ใส่นะคะมันก็จะดูเป็นแบบนี้ค่ะดูแบบชิลๆนะคะการที่ใส่สร้อยคอเนี่ยมันก็จะทำให้เราแบบ up ระดับความเท่ขึ้นมาได้อีกนิดนึงนะคะทุกคนเพิ่มนี่ก็เปลี่ยนมาอีกชุดหนึ่งนะคะผมก็เป็นกางเกงลายสก๊อตตัวเดิมนะคะแต่ว่าจูมาใส่กับเสื้อยืดสีดำนะคะผมเป็นเสื้อยืด oversize สีดำแต่ว่าถ้าสมมติเราจะ up ความ cool เพิ่มเนี่ยจูก็สามารถหยิบ ตัวนี้ภายนอกก็ดู cool นะคะแต่ว่าถ้าใส่ออกไปเดินข้างนอกเนี่ยมันก็จะร้อนมากๆนะคะจานตอนนี้ที่จูใส่เป็นเสื้อลายสกอตตัวเมื่อกี้นะคะผมก็ข้างในไม่ได้ใส่อะไรนะคะคือเสื้อลายสกอตเฉยๆจูก็เอามาใส่คู่กับกางเกงเอี๊ยมนะคะผมแบบบานๆนะคะเพราะว่าจูใส่มันนะคะมันก็เลยดูแบบน่ารักไปเลยนะคะจริงๆแล้วคือมันดีไซน์มาเพื่อแบบเท่นะคะทุกคนแต่ทำไมไม่รู้ว่าจูใส่แล้วมันดูน่ารักเฉยเลยเอาละครับทุกคนนี่ก็จบไปแล้วนะครับผมในช่วงของ น่าจะเรียกได้ว่าลองชุดให้ทุกคนดูนะคะแล้วก็เปิดเสื้อที่จูมีอยู่นะคะให้ทุกคนดูค่ะก็ได้หยิบเสื้อมา mix and match กันนะคะก็นี่ก็จะเป็นสไตล์ที่จูชอบแต่งนะคะคือจริงๆจูก็มีชุดกระโปรงน่ารักน่ารักนะคะแต่แค่ว่าช่วงนี้จูจะไม่ค่อยได้ใส่เท่าไหร่นะคะจูจะใส่แนวแบบนี้มากกว่าค่ะก็ยังไงแล้วนะคะผมคลิปนี้ก็ขอบคุณที่เข้ามาดูจูนะครับใครที่ชอบสไตล์แบบคล้ายๆกับจูเนี่ยก็ติดตามจูเอาไว้ได้เลยนะคะเผื่อวันไหนจูจะมาขายเองเลยค่ะเอายังไงแล้วนะคะใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องจูนี่จอมแก่นแล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย บาย